เมื่อแช็กกี้ถูกหมายหัวจากท่านจอมมารที่จะให้เขาเป็นผู้สืบทอดสายเลือดของมนุษย์หมาป่า และตอนนี้ก็จะมีแต่ปีศาจของจริง และก็หลานของสคูปี้ดูอย่างสแกปปี้ดูด้วย แถมยังมีแฟนสุดน่ารักที่มีชื่อว่าคุกกี้ และเรื่องราวสุดมันในตอนนี้จะเป็นยังไง เอาล่ะเตรียมตัวรับชมกันได้เลยครับ เริ่มเรื่องมาที่ปราสาทของท่านจอมมารแดกคูล่าที่ตอนนี้พวกเหล่าปีศาจกำลังมานั่งประชุมกันแดกกี้ก็รู้สึกไม่ค่อยพอใจที่รอบนี้สมาชิกมารวมพลกันไม่ครบ โดยเหมือนว่าท่านจอมมารมีแผนกำลังจัดการแข่งขันหนึ่งขึ้น และสมาชิกทุกคนใต้บรรณัฐจะต้องมาร่วมลงแข่ง แต่รอบนี้มนุษย์หมาป่าที่เป็นลูกน้องคนสำคัญ ก็ได้ขอตัวไปใช้ชีวิตวัยเกษียณตามความฝัน อยู่กับสาวๆกินเที่ยวใช้ชีวิตเละเทะกันไป ในเมื่อไม่มีมนุษย์หมาป่าคนเก่า พวกเขาก็ต้องหามนุษย์หมาป่าคนใหม่ และจากบันทึกปีศาจอันเก่าแก่ ทุกๆ 500 ปี พระจันทร์จะเคลื่อนเข้าสู่ตำแหน่งที่เหมาะสมกำเนิดมนุษย์หมาป่าคนใหม่ขึ้นมา และมนุษย์ที่ถูกเลือกในรอบนี้ก็คือแช็กกี้โรเจอร์ ท่านจอมมารได้มอบคำสั่งให้กับลูกน้องของเขา ที่เป็นมือดีที่สุดของเหล่าปีศาจอย่างสองพี่น้องคลันบัน ฟังจากชื่อเสียงเรียงนามก็น่าจะเป็นคนที่โหดใช่เล่น แต่พอเห็นตัวจริงก็นึกว่าเด็กออทิสติกมาทำงาน ท่านจอมมารก็ได้มอบภารกิจสำคัญให้กับสองคนนี้ไปทำนั่นก็คือทำยังไงก็ได้ให้แช็กกี้โรเจอร์นั้นกลายเป็นมนุษย์หมาป่า จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาทางแช็กกี้และสกูปปี้ดูที่ตอนนี้กำลังนั่งดูทีวีกินป๊อปคอร์นอย่างสบายใจ โดยที่พวกมันก็จะไม่รู้เลยว่าความชิบหายนั้นกำลังจะมาเยือนอีกไม่ช้าแล้ว ในระหว่างที่กำลังดูหนังสยองขวัญอยู่นั้นสกูปปี้ดูก็รู้สึกกลัวเป็นอย่างมาก จนแช็กกี้ต้องเข้ามาบอกกับเพื่อนว่าปีศาจนั้นไม่มีอยู่จริง ซึ่งก็เหมือนว่าแช็กกี้ในภาคนี้จะไม่เชื่อเรื่องงมงายเลยนะครับ ในระหว่างที่สกูปปี้ดูกำลังไปหยิบป๊อปคอร์นห่อใหม่ เขาก็ได้เห็นกับครันที่มายืนจ้องอยู่ตรงหน้าต่างสกูปปี้ดูคงคิดในใจว่าเวรนี่มันใคร เด็กออทิสติกที่ไหนมาเล่นแถวนี้ แต่เมื่อเขาได้เห็นกับบันก็รู้สึกกลัวขึ้นมาได้ทันที สกูปปี้ดูรีบวิ่งไปหาแช็กกี้ และก็บอกกับเพื่อนว่ามีใครก็ไม่รู้เข้ามาในบ้านเรา แต่เมื่อแช็กกี้ออกไปดูก็ไม่เห็นเจอใครเลยแม้แต่คนเดียว เขาก็ได้เตือนสติเพื่อนนะครับว่ามึงดูหนังจนหลอนไปแล้วไอ้ดูไปแยกย้ายกันไปเข้านอนดีกว่า โดยในภาคนี้ก็จะมีสแกปปี้หลานรักของสกูปปี้ดูด้วยนะครับ เขาเป็นหมาตัวเล็กสุดกล้าหาญและไม่เกรงกลัวภัยอันตรายที่จะเข้ามากลางดึกคืนนั้นคันและบันก็ได้ย่องปีนบันไดขึ้นไปบนหลังคา และก็ได้เจาะรูไว้บนห้องของแช็กกี้ หวังว่าถ้าพระจันทร์เต็มดวงเขาจะได้เห็นเต็มๆ แต่สุดท้ายคันและบันก็ต้องยกเลิกแผนนี้ไปก่อน เพราะสกูปปี้ดูดันมาเห็นพวกเขาพอดี ไม่นานท่านจอมมารก็ได้ติดต่อเข้ามา และถามว่าเรื่องมนุษย์หมาป่านั้นเป็นยังไงบ้าง บันก็ได้ขอเวลาอีกหนึ่งคืน เดี๋ยวก็ผมจะเอามนุษย์หมาป่าไปมอบให้ท่านอย่างงาม ต่อมาแช็กกี้ก็ได้ไปหาแฟนสุดรักอย่างคุกกี้ ที่ชีก็ได้พาพวกเขามาดูหนังกลางแปลง ในระหว่างที่ดูเธอก็พยายามอ่อยแช็กกี้ของเรา ว่าช่วยจัดแผ่นดินไหวให้เธอสักหนึ่งยกได้ไหม แช็กกี้ที่ได้ฟังก็เห็นด้วยไซเดือนพยองเดชก็ได้ผงาดขึ้นมา เขาก็เลยสั่งให้เพื่อนทั้งสองออกไปก่อน หลังจากบุกอัดเป็ดน้อยเสร็จไปเรียบร้อย บันก็ได้แอบไปกดปุ่มเปิดประทุนรถของแช็กกี้ และเมื่อเขาได้เห็นกับพระจันทร์เต็มดวง ก็ได้กลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่าสุดน่ากลัว แต่ไม่รู้เป็นโชคดีหรือโชคร้ายเพราะก่อนหน้านี้แช็กกี้นั้นกินอาหารมาเยอะมาก ก็เลยทำให้เขานั้นเกิดอาการสะอึกขึ้นมา และทันทีที่แช็กกี้สะอึกเขาก็ได้กลับกลายเป็นคนเหมือนปกติ เอาง่ายๆทุกครั้งที่แช็กกี้สะอึกเขาก็จะกลายร่าง และถ้าสะอึกอีกครั้งก็จะกลับร่างเป็นเหมือนเดิม และนี่ก็เป็นสิ่งที่ท่านจอมมารนั้นคิดไม่ถึงอย่างแน่นอน แช็กกี้ที่เบื่อๆก็เลยออกไปหาอะไรกิน และในจังหวะที่เขาสะอึกก็ได้กลายร่างโดยที่ไม่รู้ตัว ผู้คนแถวนั้นที่ได้เห็นก็รู้สึกหวาดกลัวเป็นอย่างมากว่านี่มันคือมนุษย์หมาป่าตัวจริงอย่างนั้นเหรอ ทางคันและบันตอนนี้ท่านจอมมารก็ได้โผล่มาพวกเขา แดกกี้ก็ไม่เข้าใจ ในเมื่อแช็กกี้ได้กลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่าแล้วทำไมพวกมึงสองตัวยังไม่ไปจับตัวมันมาให้กูบันก็ได้บอกว่าดูเหมือนพวกเราจะมีปัญหานะครับท่านเพราะแช็กกี้โรเจอร์นั้นดันสะอึกขึ้นมาซะก่อนซึ่งท่านจอมมารก็ไม่สนใจนะครับจะเป็นคนหรือมนุษย์หมาป่าก็จับมาก่อนตอนนี้ทางฝั่งแช็กกี้ก็ได้รู้ตัวว่าเหมือนมีใครบางคนกำลังตามล่าเขาอยู่เขาก็รีบวิ่งกลับไปหาสกูปปี้ดูเพื่อนรักพร้อมกับในตอนนั้นแช็กกี้ก็ได้กลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่าตอนนั้นสกูปปี้ดูก็ตกใจว่าทำไมเพื่อนของเขากลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดไปแล้วแต่ว่าตอนนี้ต้องพากันหนีออกไปจากที่นี่ก่อนแช็กกี้ก็เลยขับรถของเขาพาทุกคนหนีไปคุกกี้ก็ได้ถามนะครับว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นทำไมร่างของคุณถึงเป็นอย่างนี้ได้แช็กกี้ก็บอกว่ากูก็ไม่รู้เหมือนกันพร้อมกับในจังหวะนั้นคันและบันก็ได้ขับเฮลิคอปเตอร์มาอยู่บนหัวของพวกเขาพวกมันก็ได้โปรยผงแห่งการหลับไหลลงมาและไม่นานทุกคนที่อยู่ในรถก็ได้ฟุบหลับไปทั้งสองก็ได้พาพวกแช็กกี้มาที่คฤหาสน์ของปีศาจและท่านจอมมารก็ได้ใช้สเปรย์รู้สึกตัวใส่พวกเขาเมื่อพวกแช็กกี้ตื่นขึ้นมาก็ได้พบกับผู้ผีหาซาตานยืนล้อมรอบตอนแรกพวกเขาคิดว่านี่คือความฝันแต่ท่านจอมมารแช็กกี้ก็ได้บอกว่านี่คือความจริงไม่ใช่ตัวแสดงและที่ฉันพานายมาที่นี่ก็เพื่อให้มาลงแข่งรายการแข่งรถปีศาจพวกแช็กกี้ที่ได้ฟังก็ไม่ยอมนะครับจ้างให้เท่าไหร่กูก็ไม่ลงแข่งแต่ตอนนั้นไพราที่เป็นผู้ช่วยท่านจอมมารก็ได้ให้พวกเขาหยุดฟังข้อเสนอที่จะได้ก่อนโดยผู้ชนะจะได้รับรางวัลคือเที่ยวพักสุด luxury ที่ฮาวายพร้อมกับเงินรางวัล1 ล้านดอลลาร์และอาหารกินไม่อั้นตลอด1ปีถึงแม้ข้อเสนอนี้มันจะดีขนาดไหนคุกกี้ก็ได้ดึงสติแช็กกี้เอาไว้ว่าอย่าไปรับข้อเสนอพวกปีศาจเด็ดขาดสุดท้ายท่านจอมมารก็ได้ขังทุกคนเอาไว้และไม่ว่าพวกเขาจะหาทางหนีทางไหนก็เจอแต่อุปสรรคไม่มีทางให้ไปเลยทั้ง4คนก็ได้หนีมาที่ห้องใต้ดินและเหมือนว่าห้องนี้ก็จะเป็นกับดักของท่านจอมมารแดกก็ได้บอกกับแช็กกี้ว่าถ้านายไม่ยอมลงแข่งรับรองเลยว่าแฟนสาวและเพื่อนๆของนายได้เดทหากลับไปเกิดใหม่กันหมดแน่นอนท่านจอมมารก็ได้ยื่นข้อเสนออีกข้อหนึ่งว่าถ้าเกิดนายตอบตกลงฉันจะทำให้นายกลับไปเป็นเหมือนเดิมในเมื่อมัดมือชกมาขนาดนี้แล้วสุดท้ายแช็กกี้ก็ต้องทำตามอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เช้าวันต่อมาแดกก็ได้มาปลุกทุกคนเพื่อจะพาไปดูแข่งที่พวกเขาจะต้องลงแข่งแช็กกี้ที่สงสัยก็เลยถามไปว่าคุณเป็นแวมไพร์ไม่ใช่เหรอทำไมถึงโดนแสงแดดได้ท่านแดกก็ได้บอกว่านี่มันสมัยไหนแล้วเมื่อ100 กว่าปีก่อนอาจจะโดนไม่ได้ก็จริงแต่สมัยนี้เขามีครีมกันแดดฉันก็เลยโดนได้สบายต่อมาพวกแช็กกี้ก็ได้ลงไป test สนามโดยเส้นทางแรกที่พวกเขาจะต้องผ่านก็คือหนองน้ำปีศาจหนองน้ำที่มีจระเข้แกเดเตอร์อยู่สแกปปี้ที่เป็นสายห้าวอยู่แล้วก็เลยจะลงไปใส่กับพวกมันในน้ำแต่ตอนนั้นแช็กกี้ก็ได้สวมวิญญาณของโดมินิกทอเรโตขับรถไต่ซ้ายขวาซ้ายจนสามารถหนีมาได้จากนั้นพวกเขาก็ได้มาเจอด่านต่อไปที่ท่านจอมมารได้บอกเอาไว้ว่าด่านนี้เป็นด่านที่ร้อนที่สุดแล้วพอรอบๆเส้นทางที่พวกเขากำลังเผชิญเต็มไปด้วยเพลิงปีศาจที่พร้อมจะเผาผลาญทุกอย่างพวกแช็กกี้ก็ไม่รู้สึกเกรงกลัวเลยแม้แต่นิดพากันย่างมาร์ชเมลโล่กินกันอย่างสบายใจเอาเป็นว่าด่านที่ท่านจอมปีศาจนั้นดาบมาแช็กกี้ก็สามารถขับผ่านมาได้อย่างง่ายดายคืนนั้นแดกกี้ก็เลยสั่งให้คันและบันไปวางยารถของ werewolf เอาไว้ซะซึ่งรถคันนี้ก็จะเป็นรถของแช็กกี้ที่เอาไว้ลงแข่งนะครับวันต่อมาก็จะเป็นวันเริ่มงานแช็กกี้ก็ได้แต่งตัวพร้อมลงสนามแล้วแต่หน้าตามึงนี่เหมือนไม่พร้อมเลยคุกกี้ก็เลยจูจุบมอบกำลังใจให้ไปหนึ่งทีเท่านั้นแหละกลับมากระปี้กระเป๋าอีกครั้งโดยปีศาจทุกตัวก็จะมีรถประจำเป็นของตัวเองเรียกได้ว่าแต่ละคันนี่โคตรเฟี้ยวก็เตียวเตียวก่อนจะออกตัวคันและบันก็ได้ล่ามโซ่รถของแช็กกี้เอาไว้แต่ถึงแม้จะเล่นสกปรกมากขนาดไหน ก็ไม่สามารถหยุดยั้งความโชคดีของแช็กกี้ไปได้ ในระหว่างการแข่งขัน ไอ้คันและบันก็เตรียมเล่นงานเขาตลอดเวลา แต่ก็ยังโชคดี ทางสแกปปี้ดูและคุกกี้ก็เตรียม support เหมือนกัน ตลอดเส้นทางก็จะมีอุปสรรคมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นตะปูเรือใบที่โรยตามทางใยแมงมุมหรือหน้าผา หรือแม้กระทั่งยางมะตอยก็ยังมีมา แต่แม้ว่าจะอุปสรรคไหนๆแช็กกี้ก็สามารถรอดมาได้ทุกอย่างแม่งโคตรโชคดีเลย อย่างว่าละ skill พระเอกยุค 80 ไม่ค่อยเน้นความถูกต้องอย่างและเน้นความถูกใจอย่างเดียวทาร่าปีศาจตัวอื่น จากตอนแรกมีประ10คันตอนนี้ก็เหลือไม่กี่คันแล้ว แต่ถึงแม้พวกมันจะรวมหัวกันกำจัดแช็กกี้ แต่ไม่ว่าจะทำยังไงก็เอาไม่ลงอยู่ดีทางด้านท่านจอมปีศาจที่มองดูอยู่ ก็เริ่มรู้สึกไม่ค่อยดีและไอ้นี่มันเก่งเกินไป แถมไอ้สองพี่น้องคันและบันก็ไร้ความสามารถอีก เขาก็เลยต้องลงไปจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเอง มันก็ได้เข้าไปใส่ความรถของแช็กกี้ว่ารถคันนี้เครื่องยนต์นั้นถูกขโมยมาแช็กกี้ก็ได้บอกไปว่ากูจะไปขโมยได้ยังไง ในเมื่อรถคันนี้มึงเองเป็นคนจัดหามา ก็อย่างที่พวกเรารู้กันตัวร้ายสมัยก่อนไม่มีเหตุผลอยู่แล้ว ท่านจอมปีศาจก็ได้ถอดเครื่องยนต์มาเพื่อเป็นการลงโทษ ในเมื่อไม่สามารถขับรถต่อไปได้ นั่นก็เลยทำให้รถทุกคันนั้นแซงนำแช็กกี้ไป แต่ตอนนั้นโชคยังดีที่สแกปปี้และคุกกี้ก็ได้เข้ามาช่วยไว้ได้ทัน โดยการนำเครื่องยนต์อันใหม่มาเปลี่ยนให้ และจากนั้นพวกเขาก็สามารถกลับมาลงแข่งได้อีกครั้ง และด้วยความโชคดีและโชคดีและโชคดี แช็กกี้ก็สามารถเข้าเส้นชัยได้เป็นคนแรก กลายเป็นแชมป์แข่งรถไลลี่ปีศาจโดยปริยายท่านจอมมารก็ได้เข้ามามอบถ้วยรางวัล แต่แช็กกี้ก็ได้บอกว่าเขาไม่ต้องการของพวกนี้ เขาแค่ต้องการกลับไปเป็นมนุษย์เหมือนเดิม แต่แด็กมันก็ได้เหลี่ยมนะครับ สัญญาอะไรกูไม่เคยทำ และฉันก็ไม่มีทางทำตามที่นายบอกหรอก สกูปี้ดูก็ได้อาศัยจังหวะที่มันกำลังคุยโวโอ้อวด เข้าไปแย่งตำราปีศาจโบราณออกมา จากนั้นคุกกี้ก็ได้มารับพวกเขากลับไปที่บ้าน ถึงแม้แช็กกี้จะไม่สามารถกลับไปเป็นคนได้ เขาก็มีความสุขดีที่มีเพื่อนๆอยู่ข้างๆแต่ตอนนั้นคุกกี้ก็ได้บอกเขาว่า จริง ๆ แล้วมันมีวิธีอยู่ จากที่อ่านมาจากตำราปีศาจโบราณ เขาแค่ต้องพูดว่าฉันไม่ต้องการเป็นมนุษย์หมาป่าแล้ว ฉันต้องการกลับไปเป็นคนเหมือนเดิม และเมื่อแช็กกี้พูดตามคำสาปของมนุษย์หมาป่าก็ได้หายไป ทุกอย่างได้กลับมาเป็นเหมือนเดิม จบอย่าง happy ending ทางด้านจอมปีศาจตอนนี้ก็เหมือนว่ากรรมจะตามสนอง เมื่อสองพี่น้องคันและบันได้ขึ้นมาเป็นใหญ่ และแช็กกี้ก็ถูกใช้เป็นทาสอย่างโหดเหี้ยม และเรื่องราวของ Scooby-Doo ในตอนนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงบ้างครับชอบกันหรือเปล่า ถึงแม้ภาคนี้มันจะดูเก่าๆบทดูทื่อๆ แต่ว่าในยุคสมัยนั้นถือเป็นตอนตอนหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะครับ มีทั้งสแกปปี้ดูและแฟนของแช็กกี้อย่างคุกกี้ หลายๆ คนก็ยังไม่รู้นะครับว่าแช็กกี้เคยมีแฟน ตอนแรกที่ผมตัดสินใจทำตอนนี้ ผมก็คิดในใจอยู่เหมือนกัน ว่าแบบมันจะออกมาดีไหมวะ ซึ่งผมก็พยายามนำเสนอออกมาให้เข้ากับยุคสมัยให้มากที่สุดนะครับ คือถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์หนึ่งทีด้วยนะครับ ขอแค่ทีเดียวพอนะไม่เอาหลายที โดย Scooby-Doo and the Reluctant Werewolf ออกฉายครั้งแรกในปี 1998 โห หนังโคตรเก่า พ่อแม่ผมยังเป็นวุ้นอยู่เลยมั้งน่ะ ได้คะแนนจากเว็บไซต์ IMDb ไปที่ 6.6 เต็ม 10 คะแนน และเพื่อนๆล่ะครับให้กี่คะแนนกันดี ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีเด้อ
In the six cooking with the Rick, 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 Rick.
Coming after you, you're gonna solve that mystery. I see you, Scooby-Doo, the trail leads back to you. What does Scooby do?
We're gonna follow you. You're gonna solve that mystery. See you, Scooby-Doo. We're coming after you. What does Scooby do? Don't look back. You may find another clue.